เอาอย่างนี้ดีกว่าถามให้เปรียบเทียบเกี่ยวกับเพลงเนื่องจากพี่ศิลาเนี่ยอยู่ในวงการดนตรีเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เคยมอง เมนูของเราอะไรอย่างเงี้ยเปรียบเทียบเมนูไหนเป็นเพลงไหนอะไรอย่างเงี้ยคำถามยากๆบะหมี่นี่ก่อนเลย เปรี้ยวแซ่บ
<laughs>
มาเป็นสักเพลงหนึ่งพี่เอาเพลงของพี่ด้วยนะ
เปรียบเทียบเป็นเพลงเลยเหรอ
เป็นเพลงแบบ feel เวลากินน่ะอะไรของพี่เนี่ยคำถามนี้นอกสคริปต์
อ่า
อ่ะชนแก้วก่อน
ได้
โดนวางยาแล้ว
ได้ได้คำตอบละได้คำตอบละอืม
อ่ะได้ละเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราชนแก้วก่อน
อืม ถ้าเปรียบเทียบอลิสเป็นเพลงของ Zeal จะชื่อเพลงว่าหยุดรักยังไง
พี่เดี๋ยวพี่ยังไงมัน
ก็คือแบบเหมือนพอเราพอเรากินแล้วเราชอบแบบมันรักไปแล้วเงี้ย
อ่า
แล้วคือแบบเราพยายามจะลืมเมนูนี้เพราะว่าบางทีเราแบบต้องควบคุมแคลต้องอะไรเงี้ย
อ่า
อ่า แต่มันลืมไม่ได้อะมันไม่รู้จะหยุดรักยังไงมันโหมันรักมันดีมากอ่ะ
อ่า โอเค โอ้ยผู้ชายโรแมนติกมากโอ้โห
เป็นไงอ่ะ
อุตส่าห์ไม่บอกก่อนนะคำถามอันนี้
<laughs> คำถามเดียว
ลูกชิ้นไม่ไม่ไอ อีกเมนูหนึ่งเลยเออก๋วยเตี๋ยว
อืม
ลูกชิ้นหัวนม ที่เป็นแบบ legacy เป็นตำนานจากเชียงใหม่มาเปิดที่นี่
เลกาซี่ อืม อืม
ถ้าเปรียบเทียบเป็นเพลง ของ Zeal เป็นเพลงอะไร
ลูกชิ้นหัวนมไหม
อ่ะชนกัน เฮ้ย
เอ้ยมีตัวช่วยไหมวะเนี่ย อืม ลูกชิ้นหัวนม ถ้าเปรียบเทียบ
เรียกว่าเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวดีกว่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเน้นลูกชิ้น
อ่าอ่า อ่าก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอ๋องเปรียบเทียบเป็นอะไรฮะ
ย้ำย้ำอ่าใช่ก๋วยเตี๋ยวอ๋องเปรียบเทียบเป็นอะไร อ่ะชนก่อน
อ่าได้คำตอบละ
โอเค
ก๋วยเตี๋ยวอ๋องให้เปรียบเทียบ ชื่อว่า เพลงบันเทิงบรรเทาบรรทม อ่า
เฮ้ยยิ่งไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวยังไงพี่ทีนี้
ฮะ เวลาเราไปไปบันเทิงกันมาเรามาเจอก๋วยเตี๋ยวอ๋อง
อ่า
อ่า กินสดชื่น
อ่ะบรรเทา
บรรเทา แล้วกลับบ้านไปนอน
บรรทุมอันนี้ผมผมไม่รู้เลยที่เชียงใหม่เขาเปิดกี่โมงถึงกี่โมงพี่
เชียงใหม่อ่ะคือเขาเปิดเป็นมื้อดึก
อ๋อเหรอเอามื้อดึก
อืม อ่ะมื้อเย็นแล้วกันเขาจะเปิดเย็นไปจนถึงดึก
มื้อเย็น โอเค
อืมเย็นไปถึงดึกก็คือเวลาคนไปเที่ยวไปไป hang out ไปอะไรเงี้ยอย่างตอนตอนที่จำความได้เลยที่เป็นก๋วยเตี๋ยวอ๋องเนี่ย
ครับ ครับ
คือเรา เราก็คือเราก็ไปเที่ยวของเรานี่แหละ
อืม
เล่นดนตรีกลางคืนยังไงก็ช่างเนี่ยนะพอเสร็จอ่ะ อ๋องเนี่ยมันจะเป็นแลนด์มาร์ค
ครับ
ที่แบบสาวๆปาร์ตี้จากทุกผับอ่ะเขาจะไปรวมกันอยู่ตรงนั้น
อ่า
นั่นแหละ อย่างสมัยก่อนอะตรงปั๊มมันยังขายแอลกอฮอล์ได้ใช่ไหมตรงข้ามอ่องจะเป็นปั๊ม
ครับ ครับ
เราก็ ไม่ไม่ไม่ยังไม่ได้เข้าร้านเลยนะ
ครับ
ถ้าถ้าถ้าพอเลิกเสร็จอะ ไปซื้อเบียร์นั่งแล้วก็นั่งชมแบบเฮ้ยแม่งมาเลย <laughs> ชมวิวไปดูสาวไปอะไรเงี้ยอืมสนุกสนุกมันจริงๆอ่ะที่ร้านไม่ขายแอลกอฮอล์นะ
เหมือนชมวิวอ่ะ ครับ ครับ
อืมแต่คือมันบรรยากาศการที่เราเข้าไปอ่ะมัน
ครับ
มันบันเทิงบรรเทามากอ่ะอืม
บรรทม
<laughs>